Oh my god!
เอาละค่ะ สวัสดี ทุกคนนะคะ
What is that?
พบกับช่องของ warkyrie อีกแล้ว
Wow.
Microvolts Recharged เปิดให้เล่นแล้ว เย้ อัปเดตเลยทุกคนฉันตื่นเต้นมากอุ้ยก็คือมีตัวเกมอยู่แล้วไง ก็คือแบบอัปเดตแป๊บๆหรอ เออเอออ่านอ่านอ่านอุ้ยเกมมาแล้ว เราเซิร์ฟ SEA นะคะ เราจอยเลย อ๋อ มีแยกด้วย อุ้ยชื่อ ก็ warkyrie ไงค่ะ
Feel the grave.
โอ้ยทุกคน อุ้ยมีตั้งค่าเสียงวอยด้วยอ่ะ
女神様のご加護。女神様のご加護。女神様のご。
อุ้ยเสียงญี่ปุ่นทุกคน ฉันเอาเสียงนี้
さあ、準備オッケー。この国はたまには常に人生さあ、世界
ไม่มีเสียงไทยเหรอ
準備オッケー。あの武器か。
อุ้ยทุกคนโซฟีเทียละกัน
選ばれたからには
โอ้ยเสียงแบบดีอ่ะ
そう頑張る。
เอาฝึกก่อนกลับมาฝึกอีกแล้ว กลับมาฝึกอีกแล้ว จะให้ฝึกอะไรนักหนา ค่ะรู้แล้วอีแก่ อย่าพูดเยอะอีดอกทอง
A few moments later.
No pay to win let's go เซิร์ฟ SEA ไวมากเซิร์ฟ SEA ไวมาก mission โอ้ยอะมาดูกาชากันก่อนเลยทุกคน รู้ว่าทุกคนต้องดูกาชาก่อนอุ้ยชุดอะชุดอะอุบาท มีสองตัวเองเหรอ อ๋อมีโซฟีเทียด้วย อุ้ยแล้วมีคาถาแรงมากไปตีหัวพ่อมึงเหรอคะอีดอกเมื่อตีหัวแม่มึงมั้ง เออเออคาถาคาถาเอาไว้ตีอีดอก ฉันก็แบบ อุ้ยมีชุดเจ้าสาว แกแรงมาก ว้ายโซฟีเทียแรงมากเอาแล้วเอลิเลียไม่มีเหรอ โอ้ยอันนี้ก็ชาฉ่ำมากทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกัน ว้ายชุดกระเทยมาก สุดกระเทยมากว้ายเซเลบริตี้ชุดกระเทยอะสวยมาก โอ้ยมีร่มฉันเคยใช้ร่มนะจ๊ะ ไหนร่มเออร่มต้องสีเงินนะถึงจะสวย อุ้ยชุดคาวบอย เมนไคเวอร์ว้ายชุดนักเรียนเวอร์ เพเนาะราคา อาร์ พี ก็ก็แตกต่างกันไปทุกคน ไหนดู ชุดนาโอมิโซฟีเทียเหรอ อ๋อสองคน อ๋อมันลุ้นว่าจะได้ตัวละครซ้ำกันไหม ก็คือของอ่ะเขาไม่มีแล้วนะว่าแบบบวกเลือดบวกวิ่งไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วไม่มีมานั่งบอกว่าบวกเลือดบวกวิ่ง คือเอาไปอัพเอง มึงอยากได้วิ่ง มึงอยากได้เลือดอะไร มึงไปนั่งอัพเองเลยนี่นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ทุกคนออแคปซูลนะ ตอนนี้มีประมาณนี้เนาะ คือมีหลายหลายอย่างมาก อันนี้อยากรู้ว่าปีกเนี้ยใส่ได้กับทุกตัวไหมยังใส่กันได้ทุกตัวอยู่ไหมแม่เข้าใจปะเพราะว่าใส่กับทุกตัวนะจะเลิศมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเกมอ่ะเขาจะให้ใส่ได้ทุกตัวไหม เพราะว่าเมื่อก่อนเราใส่ได้ทุกตัวเนาะแอกอะอามี่นะคะมีว้ายประมาณนี้เลยสวยมีค้อนค้อนอะไรตีแม่ อันนี้นะคะเป็นต้นหอม มีดินสอมีต้นหอม มีราชันเนาะแจ็คไนท์ภาษาไทยก็ราชัน ถามว่าราชันสวยไหมสวยเวลาอัปเกรดสวยแน่นอนทุกคนแต่แพงมาก ราคาแบบกระเทยแตก ถ้า สามพันสองร้อย นะ สามพันสองร้อย อาร์ ที จะตกประมาณที่ มึงมัน <laughs> มันแอบแพงมากอะแม่ อันนี้ก็เป็นของอ๋อแสดงว่าเอาของราชันมาขายนะคะ เนาะเอาของราชันมานี่เมดูซ่าก็เอามาขายเนาะแล้วก็อันนี้ชื่อไทยว้ายแล้วผมกระเทยอะไรขนาดนั้นนะอีดอก <laughs> ผมกระเทยว้ายกูไม่ต้องใส่ส้นทรงส้นสูงละค่ะ จิกไหลจิกยง เมื่อ ผมนี่แรงมาก แบลแบลนะอ่ะ โอเคโอเคเดี๋ยวเราเล่นกันเลย โอ้ยแบตเตอรี่
本当は
โอ้ย
戦いたくないのです。
โอ้ยฉันไม่มีวิ่งอ่ะ บูดมาก นี่แน่ มันน่า มันน่าต้องตุยนะคะ
しかし私は立ち止まるわけにはいかないのです。邪悪な魂を浄化するのです。
อุ้ยปิงไหมปิงไหมฉันปิงเท่าไหร่ประมาณสามสิบเก้านะคะทุกคน นี่มัน ฉันมาเมนมีดโนหนึ่งค่ะปืนเปินฉันไม่เล่น
あなたの魂も救われますよ。
ฉันจะเล่นมีด เออ เออ อย่านะ อย่าตามเพื่อนฉันไป เก่งมาก ยี่ดอก มีดโนหนึ่งแต่คือไม่มีมีด แกฉันกระโดดไม่ได้ฉันแบบ สภาพฉันกระจอกมากตอนเนี้ย
邪悪な魂を浄化するのです。
เป็นไง โซฟีเทียฉ่ำ เออตายค่ะ เก็บไปสาม
あなたの魂も救われますように。
Everything is joyful.
อีนี้วิ่งไหวไหมเนี่ย
邪悪な魂を浄化するのです。
เออฮารามาฉีอ่ะ อุ๊ย
目的を果たすまでは。
เออ โอ๊ยเก็บไปห้าค่ะ เฮ้ยมันดีอ่ะฉันว่ามันดีมากเลยอ่ะทุกคนมันโคตรดีเลยอ่ะ
You shall be one with
โอ้ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะทุกคนฉันดีใจมาก
邪悪な魂を浄化するのです。
นางนี้ไปไหนเนี่ย
感 謝いたします。
Your soul is cleansed.
敵を発見しました。
เออ
邪悪な魂を浄化するのです。
ทุกคนก็ชุดขาวๆหมดแหละหนู มันยังไม่ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องมานั่งเติม โห โอ้โหสกรรมมาก ทุกคนก็คือใช้พัวเวอร์
邪悪な魂を浄化するのです。邪悪な魂を浄化するのです。
อึ๊บอึ๊บโอ้ยอ่ะ จบแล้วทุกคน ไวมาก เข้ามาเล่นแป๊บเดียวเองปะ แบตอะได้เวลง่ายนะทุกคน เอาเล่นกันได้ เอาละค่ะ แล้วก็มา โหมดซอมบี้แล้วนะ เกิดมาเนี่ยทุกคน อีดอกเราจะได้แค่ปืนไรเฟิลโง่ๆซูมโง่ๆกับมีด อุ๊ยอุ๊ยอย่าแย่งนะ อย่าแย่ง นี่ค่ะ เราได้กระสุนทุกอย่าง จบนะ ดูซิใครจะเป็นผู้รอดชีวิต ว้ายว้ายซอมบี้ โคโคกระตุกกาย อีไตอีไต เออ ว้าย มือมันไม่เห็นกูใช่ไหม กูวิ่งช้ามาก ซอมบี้คือเห็นกูแล้วนะ เราไปแอบไหมทุกคน หรือว่ายังไง ถ้าไม่แอบมัน ถ้าแอบมันจะสนุกเหรอวะ ไหน ว้าย มึงแต่ซอมบี้น่ากลัวมากอะ ว้าย ว้าย เฮี้ยมาก อันนี้เฮี้ยมาก นี่ฉันได้เหยื่อตัวหนึ่งละ มันเป็นไง โอ้แกตลิงอีดอก อีผี อีผี อีคนเหี้ย โอ้ยร่อนทำยังไงอ่ะ ว้าวว้าว เออ โอ้ยบางคนคือแบบหาที่หลบหล่อหาที่บักกันฉ่ำวะ แอบอยู่ไหน แอบ อยู่ในนี้เนี่ยหรอ อยู่ไหนอะแม่ ดึงดัง โอ้ยกูไม่อยากเป็นซอมเบ้ละ ว้าวมาละค่ะมาละครับ โอ้โห อีดอกไวมากอีนี่เป็นปะเนี่ย โอ้โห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 กูเหรอ ว้าย ว้ายลมมี่ กูยังไม่มีกระสุนปืนเลยกูมีสองปืนอะ ซอมบี้มีสี่ตัวโอ้ยเอาและห้าตัวละ กูหาที่แอบละกัน อุ้ยหวัดดีจ้าเพื่อนหวัดดีจ้า เออ หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าแกหวัดดีจ้าหวัดดีเออเออเอออุ้ยอุ้ยฉันขอฉันขอนะ ว้าย มึงเราจะเป็นเพื่อนกันไหมอะ มึงเอาเหรอ โอ๊ยถ้าจะลมกูขนาดนี้ก็เย่เย่มารุโกะกูเหอะ ว้ายนางนี่นางนี่ นางนี่มาสารแหน่ อ๋อ
に隠れているんだ。
พวกมันอยู่ไหน ตัวสุดท้ายอยู่ไหน หาเหยื่อแล้วเฮ้อ โอ้ยจบแล้ว ล่ะชนะแล้วค่ะ ที่โหลเวอร์ เลเวลสองแล้วค่ะนี่นะคะแล้วก็มีเรื่องของเลเวลนะคะเลเวลสิบได้แบตเตอรี่ได้เงินได้อุ๊ย เลเวลห้าสิบได้ต้นหอมฟรี ใครเลเวลห้าสิบได้ต้นหอมฟรีนะทุกคนจึ้งมากเอาจริง อีดอกไม่คิดว่าจะได้อันนี้เลเวลร้อยไม่รู้ว่าได้อะไรอ่ะดีใจอ่ะได้ต้นหอมฟรีทุกคนต้นหอมเสียเงินซื้อนะแต่พอเลเวลห้าสิบก็ได้ฟรีเลยทุกคนเข้าใจคำว่า main มีดมันอยู่จิตใต้สำนึกปะเออมันอยู่จิตใต้สำนึกว่าเราจะแลกอะไรเออนึกออกไหม ดีใจมากที่เกมก็อาจจะมีความหน่วงเล็กน้อย ping ก็ลองไปดูกันนะคะว่าของใครจะ ping เท่าไหร่เนาะแต่สำหรับเราประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็โอเคอยู่ โอเคค่ะ แล้วถ้าชอบคลิปนี้อยากให้ทำคอนเทนต์แคปซูลก็คอมเมนต์ใต้ล่างชอบกล่องไหนคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย